นูโว 5MY ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ไม่ขาดนะครับ รถสวยทรงดีนะครับ ชุดสีแท้นะครับ ตามสภาพนะครับ โดยรวมสวย ปั๊มบนฐานดำแท้นะครับ ประกับโดมิโนแท้นะครับ IMX นะครับ กันสะบัดโอลินป้ายฟ้าแท้นะครับ ชุดหน้า ZX แท้นะครับ ความล่างปักข้างแท้ สายถักเอินแท้นะครับ ล้อคอม ท่อ MX นะครับ โช้คหลังโอลิน XJR แท้นะครับ เครื่องลูกเชียร์ชัก 3 นะครับ คาบูแดดนะครับ รถขับดีนะครับ ลื่นนะครับ ข้อใบพัดคาร์บอนนะครับ พักเท้าครับแท้นะครับ ท่อ MX นะครับ สวยเลย ครอบแข้งครบนะครับ ฝั่งนี้สวยนะครับ คันนี้มีแข้งเบิกใหม่ครับ เจ้าของเปลี่ยนเลขนะครับ สลับเลขแข้งเดิมนะครับ เนียนนะครับ โอนขนส่งได้ครับ ตาได้ฟังครับรถตาง่ายครับ เครื่องดีนะครับทำใหม่สดๆเลยนะครับ ลูกก้านข้อฝาทำใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้าไฟหลังมุมใสแท้นะครับ ปรับไฟได้ครับ ต่ำสูงใช้ได้ครับ แต่ดังครับ รถบิดติดมือนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขาดครับ เครื่องเพิ่งทำเลยนะ ตามนี้ครับ